ครับสวัสดีครับผม พี่น้องชาว Genshin Impact ทุกท่านผมพบกับผมอีกแล้ว NOIDEAW ครับ ก็วันนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับผมก็จะมาตามหากล่องกล่องหนึ่งผม ซึ่งผมได้ไป survey มาแล้ว เป็นกล่องที่ มันจะให้อะไรสักอย่างครับผมไปเราไปดูเนี่ยว่ากล่องนี้ให้อะไรครับผม ซึ่งเราก็จะ warp มาจากตรงนี้ครับผมทุกท่าน warp จากตรงนี้ครับ แล้วก็ดิ่งลงไปแล้วผม ไปลุยกัน ก็บริเวณที่เราจะไปครับผมก็จะเป็นซอกหลืบซอกหนึ่งครับผม ถ้าใครทำ quest เกี่ยวกับโคโคมิใช่ไหม จบแล้วมันก็จะเปิดทางเข้าไปข้างในครับผม ซึ่งมันจะมาบริเวณนี้ครับผมเนี่ย ใกล้ๆกับน้ำตกครับผม มันจะมีรูเข้าอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ครับผม เราเข้าไปกันเลย มันก็จะเป็นนะครับผม มันก็จะเป็น แหล่งเนี่ยผมตรงนี้เลยนะ ถ้าใครทำ quest ที่ผมบอกของโคโคมิอ่ะที่มาเปิดไอ้ตรงเนี้ย ใช่ไหมหรือของคุณยายผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยมันก็จะ มีทางเข้ามาในนี้นะ นี่ครับผมแล้วของมันอยู่ตรงนี้ครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไรไปลุยกันดีกว่า นี่ครับผมเป็นไงกล่องครับผม มาเราเปิดกันดีกว่าครับผมมันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อมันคือแบบแปลนครับผม แบบแปลนนี่ครับผมไอเขาเรียกว่าอะไรเฟอร์นิเจอร์นี่ไง เฟอร์นิเจอร์นี่ครับผม ของฟรีนะ2อันเลยนะครับผมอันนี้อันนึง แล้วก็อันนี้อันนึงนะครับก็แนะนำนะ ก็ให้ไป ก็ตามที่ผมบอกเลยก็เข้ามาข้างในนี้นะครับผมนี่อยู่บริเวณนี้เลยนะครับผมก็มาเก็บกันนะครับผมโอเค ขอฝากไว้ที่ผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วครับสวัสดีครับ